สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากหายไปประมาณ2 สัปดาห์เพราะว่ามีธุระที่ต้องไปยุโรป ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เราก็ อยู่ช่วงประมาณกลางเดือนของมิถุนายน 2568 ท่ามกลางความ ผันแปร สับสนวุ่นวาย กันทั่วโลก เหตุการณ์ ประหัตประหารกัน ที่ปาเลสไตน์ก็ยังไม่มี ทีท่าว่าจะยุติ ฝ่ายอิสราเอลก็ยังทำการโจมตี พวกกระบวนการฮามาสอย่างไม่ลดละ แต่ระหว่างทาง หรือว่าการโจมตีนั้น ผู้ได้รับเคราะห์กรรมมากที่สุดก็คือชาวปาเลสไตน์ ที่ก็อยู่ในสภาพ ของความยากจนอดอยาก ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เพื่อหนีลูกปืนลูกระเบิด อาหารการกินก็ขาดแคลนเพราะว่าฝ่ายอิสราเอลก็ ไม่ค่อยจะอำนวยความสะดวก ดูมันโหดร้าย เหลือเกิน แล้วก็ชาวโลกก็ยังไม่สามารถที่จะบอกให้ฝ่ายอิสราเอล ยุติการทำลายล้างทำลายชีวิต ของชาวปาเลสไตน์ได้ ในขณะเดียวกัน อิสราเอลก็เริ่มโจมตีอิหร่าน คู่ต่อสู้คู่อริที่สำคัญที่สุด เพราะว่าในช่วง 50-60 ปีมานี้ อิหร่านเป็นรัฐบาล ภายใต้การนำพาของ กลุ่ม ศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ ที่มีเป้าหมาย แล้วก็ประกาศออกมาอย่างแน่ชัดว่า คนยิว ประเทศอิสราเอลนั้น ไม่มีที่ยืนอยู่ในโลกนี้จำเป็นที่จะต้องทำลาย ให้หมดสิ้น ฝ่ายยิวหรือฝ่ายอิสราเอล ก็ต้องป้องกันตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็จะต้อง บ่อนทำลาย อิหร่าน ให้มากที่สุดด้วยเช่นกัน เท่าที่โอกาสจะอำนวย ทั้งอิหร่านและอิสราเอลจัดได้ว่า เป็นคู่อริ ที่จะต้องทำลายล้างกันให้สิ้นสุด มันก็ทำให้โลก สั่นสะเทือนไปด้วย เพราะว่าการสงครามที่ตะวันออกกลางมันก็มีผลกระทบ โดยตรง ต่อเรื่องอุตสาหกรรมพลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน เพราะตะวันออกกลางก็จะเป็นแหล่งสำคัญ ของเชื้อเพลิงน้ำมันและก็แก๊สธรรมชาติอยู่ นอกจากนั้นแล้วมันก็มีผลกระทบ ต่อการทำมาค้าขายการท่องเที่ยว และสำหรับประเทศไทยนั้นก็จะได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอน และโอกาสที่ราคาน้ำมันและแก๊สมันจะต้องสูงขึ้น ซึ่งมันก็จำเป็นต่อเศรษฐกิจของเราและเราต้องซื้อมาจากต่างประเทศเพราะว่าเราไม่มี หรือไม่สามารถที่จะผลิตได้อย่างเพียงพอ นอกจากนั้นแล้วเราก็มีแรงงานไทย ไปทำงานที่ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะที่ประเทศอิสราเอลดังที่ทราบกันดีอยู่ ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบ โดยตรงจาก ความไม่แน่นอน จากสงคราม ที่อาจจะขยายตัวขึ้นในตะวันออกกลาง นอกจากนั้นแล้ว โลกก็ยังหวาดหวั่น แล้วก็ได้รับผลกระทบ ซึ่งก็เริ่มมีการเจรจากัน แต่ก็ดูว่าดำเนินไปอย่างกระท่อนกระแท่น นอกจากนั้นแล้วก็มีประเด็นปัญหา ของฝ่ายสหรัฐอเมริกานำโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่คิดว่าโดยตลอดมาสหรัฐอเมริกาเสียเปรียบ ทุกคนเอาประโยชน์จากสหรัฐอเมริกา ในเรื่องการค้าขาย อเมริกาขาดดุลการค้า สินค้าอเมริกาที่ส่งออกไปประเทศต่างๆนั้น เจอกับกำแพงภาษี เจอกับการกีดกัน การเลือกปฏิบัติ หรือไม่ธุรกิจของอเมริกา จะไปลงทุนในต่างประเทศนั้นก็มักจะไม่ได้รับการปฏิบัติ ทัดเทียมกับธุรกิจของ ชาตินั้นๆแล้วก็ในที่สุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยได้ประกาศขึ้นภาษี สินค้าที่มาจากต่างประเทศ อย่างใหญ่หลวงก็หวั่นไหวกันไปทั่วโลก และแต่อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาก็เปิดโต๊ะเจรจาไว้ ก็ประเทศต่างๆที่เป็นคู่ค้าสำคัญสำคัญของสหรัฐอเมริกาเกือบ 20 ประเทศ ก็เริ่มทยอยกันไปเจรจา เพื่อจะปรับดุลการค้า กับสหรัฐอเมริกา อย่างเข้มแข็งแต่ก็หวั่นไหวด้วยเพราะก็ไม่รู้ว่าแล้วสหรัฐอเมริกา จะ ผ่อนปรนมากน้อยแค่ไหน นอกจากนั้นแล้วสภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยทั่วๆไปก็ถดถอย กำลังซื้อของผู้คนก็น้อยลง การจะออกมาท่องเที่ยวไปต่างประเทศเช่นมาที่ประเทศไทยก็ลดลงไปโดยปริยาย การเดินทางทางอากาศก็ไม่สะดวกเหมือนเช่นเคยเพราะว่าราคาตั๋วเครื่องบินก็ สูงขึ้น ประเทศไทยก็พึ่งพาการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เมื่อเกิดความไม่แน่นอนของการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ แล้วก็กระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวมัน ลดลงเราก็ได้ผลกระทบ โดยตรงอย่างแน่นอน อีกทั้ง ความหวังที่ว่าจะมีต่างประเทศมาเพิ่มการลงทุนที่ประเทศไทยนั้น กำลังเงินของเขาก็ถดถอย แล้วเขาก็ต่างจะต้องดูว่าตลาดใดที่ดูจะเหมาะสมกว่า ประเทศพัฒนาแล้วเขาก็มักจะมองไปณวันนี้ที่เวียดนามที่อินโดนีเซียที่อินเดีย ความสำคัญของประเทศไทยในสายตาของนักลงทุนหรือนักธุรกิจต่างประเทศ ก็ลดน้อยลง อาจจะเป็นเพราะว่าเสถียรภาพทางการเมือง วิธีการบริหารจัดการของเรา ไม่ได้สร้างความมั่นใจ ให้กับธุรกิจต่างชาติโดย รวมนะครับเพราะฉะนั้นภาพทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะ พึ่งพา ตลาดต่างประเทศได้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว อีกทั้งคู่แข่งของเราก็มากขึ้น ในละแวกก็โดยเฉพาะเวียดนาม อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมานั่งคิดและก็ทบทวนกับตัวเองแล้วเราจะทำยังไง เมื่อโลกมันแคบลง โอกาส ที่เราจะได้รับจากเศรษฐกิจของโลกมันก็ลดน้อยลง ผมก็มีความคิดว่างั้นเราจะต้องหันกลับมาดูตัวเอง มาพิจารณาตัวเอง เราต้องคิดที่จะพึ่งพาตัวเองไว้เป็นสำคัญ เท่ากับว่าเราต้องมาเพิ่มการลงทุนของเราเองภายในประเทศ ทั้งภาครัฐและก็เอกชน เราต้องมาขยายตลาดภายในของเรา แทนที่จะต้องพึ่งพาตลาดต่างประเทศ คู่ขนานกันไปนั้นเราก็ต้องดูว่าแล้วเราจะมีโอกาสขยายตลาด ใกล้เคียงคือตลาดประเทศเพื่อนบ้าน ตลาดในกรอบของประชาคมอาเซียน ได้มาก หรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ในเมื่อเราพึ่งตลาดโลกไม่ได้ เราต้องพึ่งตลาดของเราเอง พึ่งตลาดประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็พึ่งตลาดของสมาชิกอาเซียน แล้วก็สมาชิกของกลุ่ม ความร่วมมือรอบๆอ่าวเบงกอล หรือที่เรียกกันว่าบิมสเต็ก อันนี้มันก็เป็นภาระหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลของฝ่ายการเมือง ของข้าราชการประจำ กับ กลุ่มธุรกิจจะผ่านเป็นสภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคาร สภาหอการค้า สมาคมเฉพาะทางยานยนต์ อาหารกระป๋อง อาหารแช่แข็งต่างๆ นานาเหล่านี้ นะครับ เราก็ต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ เปิดเวทีปรึกษาหารือกันให้มาก เพื่อจะดูซิว่าเราจะมีช่องทางที่จะขยาย ตลาดภายในของเรา ตลาดชายแดน ตลาดอาเซียน ตลาดบิมสเต็ก ได้มากน้อยแค่ไหน มันเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็มีความเร่งด่วน ก็ขึ้นอยู่กับ วิสัยทัศน์ การเป็นผู้นำของทางฝ่ายรัฐบาล ที่จะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น มาร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อเราจะได้พึ่งตัวเราเองได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ท่ามกลางความผันแปรอลเวงสับสนของโลกกว้าง นั่นเป็นการบ้านของพวกเราชาวไทยทุกคน แล้วเราก็ต้องมีความหวังว่าทางผู้นำภาครัฐบาล ทั้งฝ่ายการเมืองข้าราชการประจำผู้นำทางภาคธุรกิจ ผู้นำทางด้านวิชาการจะได้ร่วมกันออกมาระดมสมอง แล้วก็ตั้งหลักกันใหม่ พึ่งตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ